สวัสดีครับพวกเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม มาดูวิธี <laughs> ดูน้องทองทิพย์กันนะครับผมดูก็ทำดูก็ทำ แหม ดูปรับ นี่คันหลังครับคันหลัง คันหลังก็จะทำยังไง โอ้ยก็นึกว่าขาดมันไปไหนขาดไปไหน ดูก็ทำดูก็ทำไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้ ดูนะดูนะครับผมดูนะครับผม คันข้างครับผมข้างโอ้ยใช้ไม้เกาข้างนู้นนะครับผมข้างบนข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหักกันนะเว้ย ดูดูจะทำอะไรจะทำอะไร อุ้ยเกาข้างๆดีดีอุ้ยสลาดแท้สู <laughs> ดูก็ทำดูก็ทำโอ้ย คัน เพิ่งเอาไปถูต้นไม้เมื่อวานเองดูนะครับบนข้างบนนะครับผมดูดูนะครับผม แหม อย่านะอย่านะหายคันแล้วนะครับผมหายคันแล้ว โอ้ยหายคันแล้วเพราะ ควานก็เพิ่งเก็บขยะเสร็จนะครับผมแล้วก็วางคาดไว้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วดูดู ดูเราไปแอบดูใกล้ๆกันนะครับผม ดู ปั๊บ ดูดู ดูเขาทำอะไร ดูเขาทำอะไรโอ้โหโอ้โหคันหัวคันหัวบอก ไม่ใช่คันหูนะครับนี่ คันหัว โอ้ โอ้ครับ ทำ <laughs> พ่อควานก็เพิ่งเก็บขยะออกนะครับผมเก็บขยะออกกวาดขยะ แฮ่แฮ่อย่ากัดนะ ดูน้องมีนาก็โยก เก็บขยะเสร็จว่าจะเอาน้องมีนาออกไปเดิน ปั๊บ ชึกนี่ แจ๋ว
พ่อควานขี้เกียจอาบน้ำให้แล้วที่ เกาหลังไม่มีที่เกา
ข้างๆก็เกาเป็นนะครับผมนี่
ไม่เกาหลังน้อง
เกาไม่พอโอ้โอ้เห็นว่าควานไม่ได้ เราต้องดูตอนเผลอ เราดูตอนเผลอดูสายครอบครัวสายโยกนะครับผมดูครอบครัวสายโยก วาบ คุณยายก็โยก คุณมีนาก็โยกรองทิพย์ก็โยก เอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ข้างข้างข้าง
คันข้างๆเขาบอกคันข้างๆ
มันกับสิมัดของมันหรือน้องมีเล็ก
คันคัน
ใต้ลายขามัน
คันคัน
เรื่องว่าจะลาดกระดาษไหน เอาขาดไปเกาหลังปวดปวดอยู่ ตามพอยังเรียกเราคัดเลยเราซื้อมือเกา
ไทรโยค ดูครอบครัวน้องช้าง ต้องกวาดขยะออกนะครับผม ทำความสะอาดหลักนี่ก็ต้องทำทุกวันนะครับผม บางวันตอนเช้า บางวันตอนเย็น โอ้ ใต้ท้อง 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 ไอ้ยา เฮ้ย น่าจะคันแข้วนะครับผม ปุ๊บ เกาหลัง ปั๊บ นี่ เกาหลัง <laughs> โอ้ วางคาดไว้ไม่ได้นะครับผม ถูไปถูมาถ้าคนไม่อยู่นี่หักทิ้งนะครับผม หมดไปหลายอันแล้ว สงสัยอย่างนี้นี่เองนะครับผม พ่อควาญเก็บขยะก็จะพิงไว้กับเสา หาย กลับมาหายนะครับผม โอ้ เดี๋ยวก็จะพาน้องมีนาออกไปเดินนี่นะครับผม เพราะว่าน้องก็ 20 เดือนแล้วนะครับผม 20 เดือนแล้ว ดู อุ้ยโย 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 คันหู คันหู ไม่รู้เป็นอะไรเขาบอก <laughs> เอ้ย
มีความสุขเหลือหลาย จักหน่อยมันก็กัด
นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องขนุนแฟมิลี่ของเรานะครับผม ช่วยเหลือน้องช้างตกงานทั้งสี่เชือกของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ